มีเพื่อนๆพี่ๆบางคนนะครับที่ถามผมมาว่าเราไม่ตัดไม่แต่งหน่อได้ไหม เราเลี้ยงขึ้นมาพร้อมกันเนี่ยหลายๆรุ่นได้ไหม สมมุติว่าเก็บเครือนี้ลง อีกไม่กี่เดือนก็จะได้เก็บเครือนี้ อีกไม่กี่เดือนก็จะได้เก็บเครือนั้น อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่เนาะ อันนี้นะครับผมขอตอบเลยว่าผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าวิธีการแบบนั้นนะครับมันสามารถใช้กับกล้วยหอมได้ไหมนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมทำอยู่ก็คือต้องตัดต้องแต่งหน่อนะครับ เหลือแค่ต้นแม่ต้นเดียวนะครับ เป็นวิธีการของไร่ผมนะครับ ใช้เวลา 8 เดือนถึง 9 เดือนได้เก็บผลผลิตแน่นอนนะครับ แต่ว่าวิธีการที่เราไม่ตัดไม่แต่งหน่อเลี้ยงรุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 ขึ้นมาพร้อมกันเนี่ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเครือแรกนะครับมันจะออกตอนอายุกี่เดือนนะ เพราะว่าผมยังไม่เคยทดลอง แต่ว่าถ้าทำวิธีการนี้นะครับคือต้องตัดต้องแต่งหน่อออกให้หมด ให้เลี้ยงต้นแม่ต้นเดียวนะครับ สมมุติว่าเครือแรกนะครับเราเก็บตอน 8 เดือนนะครับ ก็นับไปอีก 8 เดือนก็เท่ากับว่า 8 9 10 8 9 10 11 12 13 14 15 16 เท่ากับ 1 ปีกับอีก 4 เดือนนะครับ เราก็ได้กล้วย 2 เครือนะครับพี่น้อง แต่ว่าวิธีการที่เราเลี้ยงหน่อขึ้นมาหลายรุ่นพร้อมกันเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับว่าระยะเวลาเท่านี้จะได้กล้วยกี่เครือนะครับ แต่ว่าวิธีการที่ผมทำอยู่นี้นะครับ 1 ปี 4 เดือน 5 เดือนเนี่ยจะได้กล้วย 2 เครือแน่นอนนะครับ เพราะว่าวิธีการนี้ไร่ผมทำอยู่นะครับพี่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่เนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ